สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม PUBG Mobile นะครับ กับด่าน Sanhok นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมาเล่นในโหมดของ FPP นั่นเองหรือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะลงในแคมป์ Alpha นะครับ แคมป์ Alpha ก็ จัดว่าเป็นอะไรที่เดือดมากเลยนะ ถ้าลงแบบ เป็นทีมนะครับ เป็นสี่ทีมสี่เนี่ย จัดว่า เดือดพอๆกับ แคมป์อื่นๆเลยนะ แต่ผมดูแล้วไม่น่าจะมีคนลง น่าจะมีแค่ผม อ่า ยู เอ็ม พี กฎของการเล่นโหมดมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งเลยคือถ้าเราเล่นไปแล้วสัก สองนาทีหรือสามนาทีแล้วรู้สึกไม่เวียนหัวก็ถือว่าคุณเล่นโหมดนี้ได้สบายๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครเล่นแล้วเวียนหัวจะอ้วกนี่ผมไม่แนะนำนะ โหมดนี้เราจะไม่เห็นข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราโดนยิงจากข้างหลังเมื่อไหร่ ให้ วิ่งหาที่หลบก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ หรือ ถ้าเวลาวงบีบ หรืออะไรเนี่ย เสียงเสียงเท้าครับแป๊บนึงนะน่าจะบอทนะวิ่งเดินมาอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมไปฆ่าบอทก่อน บอทจริงๆนะ บอทก็จะยืนเฉยๆอย่างเงี้ยแหละครับ เราก็จะรู้เลยถ้าบอทเดิน ปืนนะ ถ้าเราโดนยิงจากข้างหลังเนี่ยในโหมดของมุมมองบุคคลที่หนึ่งอันดับแรกเลยเราต้องหาที่หลบครับ อันดับที่สอง การ movement นะฮะหรือการเคลื่อนที่ ทฤษฎีผมก็คือถ้าเล่นโหมดนี้ก็อาจจะ วิ่งไปตามขอบวงนะเพื่อให้ข้างหลังเราเนี่ยไม่ค่อยมีคน มันจะเคลียร์ง่ายนะครับ เราจะ ดูแค่ข้างหน้าว่ามีคนหรือไม่นะ ข้างหลังเรานี่คือวงบีบแล้ว มั่นใจได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะไม่มีคนตามหลังเรามา อันดับที่สอง สองหรือสาม <laughs> ในเรื่องของเสียงนะครับสำคัญมาก เสียงนี่สำคัญมากๆยิงมาจากทางซ้ายทางขวาเดินอยู่ข้างบนเดินอยู่ข้างล่าง เดินอยู่ทางซ้ายเดินอยู่ทางขวา เราต้องรู้นะครับ เพราะฉะนั้นหูฟังนี่ต้องดีนะถ้าจะเล่นโหมดมุมมองบุคคลที่หนึ่ง มันจะช่วยท่านได้เยอะเลย นะคุณผู้ชมนะครับ ก็ scope ที่ผมชอบใช้ก็คือ Red Dot นั่นเอง ผมปรับเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นจุดละ มัน เวลาผมยิงแล้วมันดูกว้างๆไง เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะ วันนี้มากันแบบ เต็มเลยครับ ไม่มีการตัด ไม่มีไฮไลท์ให้ดู เดี๋ยวโชว์เทคนิคการเล่นนะ ได้สไนมาแล้ว กฎของการยิงสไนนะครับ เล็งให้คม จบให้ไวนะ โอเคนะ เล็งปุ๊บยิง เล็งปุ๊บยิงนะครับ และที่สำคัญต้องมี scope ด้วยนะครับ ถ้าด่านอย่างซอนฮุกเงี้ย ผมแนะนำก็คูณสามก็เล่นได้นะ มัน มันไม่เหมือนกับด่านทะเลทรายนะ กับด่านอีลาเกิล มันค่อนข้างจะกว้างนะครับ ด่านหิมะอย่างเงี้ยต้องใช้ scope คูณสี่ขึ้นไป คูณสามจะเล่นยากหน่อย แต่ถ้าแบบอย่างนี้เนี่ยมัน พื้นที่น้อยๆ มีภูเขา มันยังพอเห็นได้ เราก็ใช้คูณสามได้นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าคุณผู้ชมอยากจะเก็บแรงจากโหมดนี้นะครับ แนะนำให้ลงแบบผมลงนะ อาจจะไม่ต้องลง Camp Alpha ก็ได้ครับ ลงหลีกๆที่ที่มีคนลงเยอะๆนะ เล่นแบบ save ตัวเองนะครับ เดี๋ยววิ่งวิ่ง วิ่งหา scope ก่อนนะ <laughs> โอเค เราได้คูณสามมาแล้ว ใช้ได้คูณสามเกาะสามก็ได้นะ ส่วนเรื่องของอ่ะบอท บอทจะโผล่มาเลยนะ บอทคิดจะโผล่ก็โผล่มาเลยนะ ในกรณีที่บอทโผล่มาในช่วงของวงที่ มันแคบๆแล้วนะครับ แนะนำให้ยิงแล้วเคลื่อนที่หนีทันทีนะครับ ไม่ให้อยู่ไปเก็บของนะ หรือจะเก็บก็ได้รีบเก็บรีบไปทันทีนะครับ เพราะด่านนี้นี่ เสียงปืนดังเท่าไหร่ยิ่งดัง คนอยู่รอบๆเราก็จะ วิ่งมาหาเราทันทีนะครับ เนื่องด้วย พื้นที่แมปมันค่อนข้างที่จะ สั้นนะวิ่งหากันได้ง่ายเลย ถ้าเจอบอทแล้วเรายิงเนี่ย รีบเก็บของรีบ ออกจากตำแหน่งนั้นทันทีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเล่นมานะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ โอเคเราก็แนะนำกันเนาะ เห็นไหมครับเราจะไม่เห็นข้างหลังเลย เราจะโฟกัสไปที่ข้างหน้าอย่างเดียวด้านข้างด้านซ้ายด้านขวา เพราะฉะนั้นเราต้องชัวร์ว่าข้างหลังเราเนี่ยปลอดภัยแล้วนะ อ่ะ เราตัดมาจังหวะนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมก็ว่ายน้ำแล้ว โหมดนี้จะ ว่ายน้ำค่อนข้างที่จะชัวร์หรือปลอดภัยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะคนอื่นเขาก็มองได้ไม่ค่อยกว้างเหมือนเล่นโหมด ที พี พี อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราเช็คข้างหน้าก่อนนะก่อนที่จะวิ่งไป โอเคมีเสียงปืนด้านซ้ายเดี๋ยวผมไปเอา airdrop ก่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปไล่ยิงคนกัน แต่เสี่ยงมากเลยนะเข้า airdrop นี้เพราะว่าพื้นที่รอบๆนี่มีแต่เนินเขาทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคเอา airdrop ก่อน ก็ได้ หกสามก่อสามนะครับ อ้าวโดนยิง น่าจะเป็นปืน วี เอส เอส นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ทิศทางของปืนที่ยิงมาเลยนะเมื่อกี้ มีเสียงยิงกันข้างหน้านะ น่าจะบอทหรือเปล่า ไม่ใช่บอทครับคนคนเลยล่ะครับ อีกตัวหนึ่ง ข้างหน้าเลย โอเค ยิงเสร็จพื้นที่อย่างนี้ผมไม่อยากเก็บของครับผมขอวิ่งหนีดีกว่า วิ่งไปทางอื่นเบี่ยงไปทางอื่นดีกว่า มันเสี่ยงไปนะ นั่นไง บูทแคมป์มีคนนะครับ คมอยู่นะเขายิงคมอยู่นะ กินยาน้ำไป เผลอไม่ได้นะ เราเราไปส่องดูก่อนนะครับว่าใครยิงเรา ผมกลัวเขาวิ่งขึ้นมาทางซ้ายอ่ะ ผมเลยต้องวิ่งฉีกออกขวามา ถ้าเขาสายบูนะ โอเค โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว วิ่งเร็วมาก เราเคลียร์รอบๆก่อนดีกว่า อันนั้นเขาอยู่ในบูทแคมป์อยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการทีเดียวนะ นะ ยิงกันละ ใกล้ๆเราเลยนะเนี่ย เราต้องนอนรอแป๊บหนึ่งครับ ไป เสียงเงียบแล้ว สำรวจกันหน่อย เอ้า มี airdrop นี่เอง มีคนเปล่า ไม่มีนะ ไม่มีคนนะ ไออยู่บูทแคมป์น่าจะของครบแล้วล่ะ คงไม่มาเอาละ เอายังวิ่งอยู่เลย ตัวเดิมนะครับ ผมไม่ ผมจะไม่ยิงสุ่มสี่สุ่มห้านะ จะยิงเนี่ย ถ้าเขาหยุดผมก็จะยิงอะ แบบเมื่อกี้ ต้องให้หยุดชัวร์ๆนะ เดี๋ยวเพราะว่าเรายิงเนี่ย เปิดตำแหน่งเลยไปไหนแล้ว เสียงทางซ้ายนะครับ คนหรือเปล่า อ๋อ วิ่งมาอย่างนี้น่าจะบอทแล้วล่ะ เรายิงแล้วเราก็ต้องเคลื่อนที่ออกจากตรงที่เรายิงนะครับ อาจจะโดนยิงข้างหลังได้ เมื่อกี้เห็นสโมก สโมกอยู่ทางขวา โอเคเดี๋ยวส่องดูหน่อย อ่ะตัวเดิมนะตัวเดิมเลย ตัวนี้น่าจะเก่งพอควรเลยนะครับเนี่ย อ่ะข้างหลังเรามีการมีคนยิงกันนะดูในแมปนะ เห็นไหมเห็นปะมี รอยกระสุนขึ้นบนแมปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ผมว่าน่าจะคนอะ ถ้ายิงกันอย่างเงี้ยสไนสองเลยนะ นอนด้วยเรียบร้อยถ้านอนอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับ อีกตัวอยู่ไหน น่าจะอยู่หลังกำแพง แล้วก็ในบ้าน เดี๋ยววิ่งดู อ่านี่ อยู่หลังกำแพงนะวิ่งมาเก็บของเฉยเลย เหลือกี่ตัวเหลือเก้าตัว อ่ะเหลือแปด ยังมีคนอีกเหรอ เนี่ย อัพยาให้เต็มก่อน จะได้วิ่งเร็วๆนะครับ โอเคไปไป นั่นไงสโมก ที่ไหนมีสโมกที่นั่นต้องมีคน อ่าอยู่ในสโมกอ่ะวิ่งเข้าบ้านละ เนี่ยเราก็ไปรอหน้าบ้านเลยดีกว่า หา ทำเลดีๆนะครับ ส่องรอเลยเนี่ย เปลี่ยนสโคปดีไหม ใช้ใช้สโคปคูณสามสองก็ได้นะ ที่เราติดสกาไอ้ติดติดคาอยู่อะ เปลี่ยนมาใช้ใน เอ็ม โฟร์ ก็ได้ อ่ะใกล้กว่าเดิม เดี๋ยวเราออกมานี่เรายิงรัวๆไป วงบีบแล้วด้วย ยังไงออกมาไหม โอเคออกมาแล้ว อืมติดหินนะ เจ็บเจ็บ อืมนี่ข้างหลังก็มี เดี๋ยวเอาข้างหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสโคปก่อน เดี๋ยววิ่งไปใกล้ เอาสโมกออกขวาออกซ้ายนะ สไนรอเลย อ้าว มาอย่างนี้ก็โดน เล็งให้คมจบให้ไวนะครับ ยิงไว้ก่อน เหลือห้าตัว น่าจะอยู่ข้างหน้าเรานะ เอ็น อี หนึ่งในนั้นก็น่าจะไอตัวที่อยู่บูทแคมป์ไอกางเกงแดง ไอ้นี่น่าจะโหดมากๆนะครับคนนี้ ยิงกันข้างบนอ่ะ คนอินเดียด้วย คนอินเดียยิงคนไทยด้วย เอ้ามีศพ ข้างบน อืม อินเดียเหรอ ไอ้นี่ก็อินเดียนะครับ ฆ่าคนไทยเหรอ รู้จักไหมเราอ่ะ เราจะล้างแค้นให้กับ เพื่อน คนไทยด้วยกันนะ ที่โดนคนอินเดียยิง ไปใกล้ครับ เหลือสามตัวนะ อ่าเหลือสองแล้ว เอ้ย อินเดียโหดจังวะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ อยู่ไหน เอาซ้ายนั่นไง ไอ้กางเกงแดง เรียบร้อย กางเกงแดงที่เขาอยู่บูทแคมป์น่ะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการ เล่นแบบเต็ม stream นะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ